คิดว่ามีความคุ้มค่าค่ะ เพราะโปรเจกต์ที่เราได้รับนะคะ มีความท้าทาย และคุ้มค่าต่อตัวเราเองและบริษัทค่ะ โดยตัวเราเองเนี่ยจะได้รับการจะได้ฝึกฝนและเรียนรู้งานได้มากขึ้นค่ะ ทำให้เรามีความรู้ที่มากขึ้น เราก็จะได้รับความเครียดและความกดดันที่น้อยกว่าพนักงานค่ะ เพราะเรายังเป็นนักศึกษาสหกิจเรียนรู้งานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เรา มี ความพร้อม ความมั่นใจ แล้วก็ไปสมัครทำให้เราไปสมัครงานหรือปฏิบัติงานเป็นวิศวกรต่อไปค่ะ
ผมคิดว่าแปดเดือนเนี่ยจะคุ้มค่ากับการไปสี่เดือนครับ เพราะบริษัทจะ train งานเราจริงๆเหมือนพนักงานจริงครับ ซึ่งเขามองว่าเราเป็นนักศึกษาแปดเดือนเนี่ยเราไปอยู่กับเขา แปดเดือนเนี่ยมันเกือบปีนะครับอีกสี่เดือนจะครบปีแล้ว เขาจะมองว่าเออมันคุ้มค่าที่เราจะสอนงาน ถ้าเกิดเราไปแค่สี่เดือนเนี่ยมันแป๊บเดียวจริงๆครับแป๊บเดียวแล้วเราก็สอนเราได้แป๊บเดียวเออเราก็ต้องออกแล้วเรายังไม่ทันได้ทำประโยชน์ให้กับบริษัทเลย ซึ่งแปดเดือนเนี่ยมันจะเป็นระยะเวลาที่เพิ่มในส่วนนั้นอาจจะแบ่งเป็นการ train ในส่วนหนึ่งที่เหลือเราก็จะสามารถนำเราไปสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทได้ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะเป็นผลต่อเนื่องทำให้เรา ได้รับความรับผิดชอบและก็ความรู้ทักษะเพิ่มมากขึ้น
การไปสหกิจที่เดนอ่า Denso Innovative Manufacturing Solution Asia หรือว่า ดี มา เนี่ยอ่ามองว่าเป็นเป็นการฝึกที่คุ้มค่านะคะ เนื่องจากทางบริษัทเนี่ย ให้นักศึกษาได้ฝึกทั้งสองแผนก ดังนั้นทักษะที่จะได้รับไม่ใช่เพียงการทำงานแค่ด้านเดียวหรือหน้าเดียว แต่ก็จะมีทั้งการปฏิบัติในหน้างานจริง การลงไปในหน้างานนะคะ แล้วก็อ่าสามารถ นะคะ อ่า ได้ดึงความรู้นะคะไปใช้ในหน้างานจริงร่วมกับพี่ๆนะคะ การได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาจริงๆ กับทีมวิศวกรออกแบบ แล้วก็ทีมประกอบเครื่องจักรค่ะ
ในการมาสหกิจศึกษา แปด เดือนนะคะ ก็มีความคุ้มค่ากว่าค่ะ เนื่องจากจะทำให้เรามองภาพการทำงานได้ชัดเจนมากกว่าค่ะ แล้วก็มีเวลาทำความเข้าใจในงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานตัวเองค่ะ ซึ่ง มันจะเป็นงานที่นอกเหนือจากงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายค่ะ มากกว่าการมาสหกิจ สี่ เดือนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการรับแรงกดดันก็จะ สามารถรับแรงกดดันได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพการทำงานจริงนานที่มีระยะนานกว่าการมาสหกิจ สี่ เดือนค่ะ
ก็ถ้าถ้ามองถึงความคุ้มค่าระหว่างการอ่าสหกิจศึกษา แปด เดือนกับ สี่ เดือนครับ ถ้ามองในข้อดีของการสหกิจศึกษา แปด เดือน ผมรู้สึกว่าการศึกษาสหกิจ การอ่าไปสหกิจศึกษา แปด เดือนนะครับ ก็อ่าเราได้ทำงานที่ได้เพิ่มทักษะที่มากขึ้นกว่า สี่ เดือนครับ ได้เจอปัญหาที่หลากหลาย ได้รับงานที่มีความท้าทายมากกว่า ได้มีเวลาในการแก้ปัญหาที่มากขึ้นครับ
ได้รับการเสนองานเพราะว่า เรามีประสบการณ์จาก ของเขาที่ได้สอนเราและเราได้เรียนรู้งานของเขามาแล้วค่ะ ทำให้เรามีประสบการณ์จากงานที่เราทำผ่านมาทำให้เขาเห็นถึง ความสามารถหรือ เอ่อการปฏิบัติงานของเราค่ะ
ผมได้รับการเสนอให้ทำงานต่อที่บริษัทเดนโซนะครับหลังจากที่เราสหกิจแปดเดือนแล้ว ส่วนสาเหตุที่ผมคิดว่า ผมได้รับการเสนองานน่าจะเป็นเพราะว่าผมมาสหกิจถึงในระยะเวลาถึงแปดเดือนนะครับ ซึ่งในระยะเวลาแปดเดือนนี้ผมได้รับการ เทรนงานเหมือนกับเราเป็นพนักงานจริงๆมีเวลาเรียนรู้งานมากมากขึ้นและทักษะหรือ skill ที่เราได้รับการสอนมาจาก พี่เลี้ยงนั้น มีคุณสมบัติตรงตามที่บริษัทต้องการ ในการรับพนักงานใหม่นะครับซึ่งในการที่เราพวกเรานักศึกษาสหกิจแปดเดือนได้รับการเสนองานให้ทำงานต่อนั้นมันจะเป็นผลดีจากกับบริษัทตรงที่ประหยัดเวลาในการ train งานพนักงานใหม่ของเราครับและก็สามารถในระยะเวลาแปดเดือนนี้บริษัทสามารถแบบประเมินคุณสมบัติพวกเราได้ครับตลอดระยะเวลาแปดเดือนซึ่ง เมื่อพวกเรามีคุณสมบัติเหมาะสมเราก็ได้รับการเสนองานต่อครับ สำหรับเหตุผลที่ผมตอบรับข้อเสนอในการ ทำงานต่อที่บริษัทนะครับก็คือผมคิดว่าเนื่องจากบริษัทนี้เป็นบริษัทชั้นนำนะครับซึ่งมีสวัสดิการและฐานเงินเดือนที่ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะครับซึ่งเราจะได้รับจากบริษัทใหญ่ๆที่มีการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับเหมาะสำหรับการเติบโตต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับหนูเองนะคะก็ได้มาสหกิจศึกษาที่ดีมากค่ะซึ่งเป็นบริษัทในเครือเดนโซนะคะได้รับการเสนองานค่ะเนื่องจากเราได้เข้าไปเรียนรู้ระบบการทำงานแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรแล้วนะคะจึงง่ายกับการทำงานมากกว่าการรับพนักงานเข้ามาใหม่ค่ะแล้วก็ตัวหนูเองนะคะก็ได้มีการตอบรับข้อเสนอของบริษัทค่ะเนื่องจากบริษัทนะคะมีการระบบการทำงานที่เข้ากับตัวหนูได้ค่ะแล้วก็มีแหล่งความรู้แล้วก็ประสบการณ์อื่นๆที่น่าสนใจในสายงานที่หนูสนใจค่ะ
ก็คือทางบริษัทก็ได้เสนองานให้ผมว่าหลังจากที่ผมอ่าสหกิจจบไปแล้วนะครับหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ทางบริษัทก็ติดต่อมาให้ไปลองสัมภาษณ์งานดูครับซึ่งสาเหตุที่ผมคิดว่าที่เขาให้ผมไปสัมภาษณ์งานเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะเคยเป็นนักศึกษาฝึกงานที่นั่นตั้งแปดเดือนซึ่งทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรอย่างเป็นอย่างดีเข้าใจเรื่องของอ่าเนื้องานว่างานต้องทำงานยังไง แล้วก็มีคนรู้จักกับพี่ๆในแผนกด้วยครับซึ่งทำให้เวลาเราไปทำงานเนี่ย พี่ๆในแผนกไม่จำเป็นต้องไปไปสอนงานเราใหม่เพราะว่าเราเคยทำงานอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับ